เสียงเพลงนำทาง
สู่บทสนทนาจากใจ Just a Talk with PianoPlengrak
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST ของเราสองคนเปียโนและเพลงรัก วันนี้มาพบกับเรื่องดูและใจละลาย
วันนี้ PODCAST ของเรามาพูดเรื่องซีรีส์แบบไม่ spoil จนเสียอรรถรสแต่ป้ายยาเต็มสิบไม่หัก
ซีรีส์ที่ทำให้เราตกหลุมรักการดูซีรีส์อีกครั้ง มาย้อนวัยกับซีรีส์ในความทรงจำที่ทำให้เราแบบว่าดูแล้วจบคิดถึงไปหลายวัน
ใครมีซีรีส์ในใจแล้วลองไปฟังพร้อมกันว่าตรงกันไหม หรือจะย้อนรอยไปดูซีรีส์เก่าก็ได้นะ เปิด topic ด้วยเรื่องนี้ละกัน ซีรีส์ในดวงใจของเรา เชื่อว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้ฟังอ่ะ ต้องอยู่ในยุคที่ซีรีส์มีหลายคู่เนาะ
อืม
พูดถึงเรื่องแรกเลยนะ ที่อยู่ในความทรงจำของเราคือเรื่องรักนะเป็ดโง่ มีสี่ตอนย่อย นางเอกทุกคนอ่ะจะอยู่ในขับกราฟหมด และในขับกราฟอ่ะเขาก็จะแบบมีการตั้งฉายาไว้คุยแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีเป็ดหัวเน่า เป็ดเอ๋อ เป็ดปี๊บ แล้วก็เป็ดเบี้ยน ส่วนตัวชอบ Perfect Match ชอบเรื่องแรก เป็ดหัวเน่า เพราะว่าแบบแพ้ท่าไม้ตายอ้อยของพี่เสือไง
อืม
เอาจริงๆตอนมาเรียนปีหนึ่งอ่ะ แอบหวังเล็กๆนะว่าแบบจะเจอพี่เสือของน้องเปียโนหรือเปล่า แต่สรุปคือยังไง ไม่เจอ
เจอไหม
ถือว่าพี่เสืออาจจะเหมาะกับการอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้มากกว่าไง
อืม
เออ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เรื่องราวก็จะเป็นนางเอกเนี่ย เป็นลูกคุณหนูที่โดนคอมเมนต์ในโซเชียลต่างๆอ่ะ ทำให้ตัวเองอ่ะอยากสวยขึ้น ก็เลยไปร้อยไหม แต่ก็เกิดแพ้จนทำให้หน้าเป็นสิว ทำให้ต้องย้ายตัวเองอ่ะไปรักษาตัวที่พิษณุโลก ทำให้เจอพี่เสือซึ่งเป็นพี่รหัส ด้วยความที่เป็นลูกคุณหนูใช่ไหม มันก็จะมีความติดแกม ทำให้รู้สึกเหมือนได้ผจญภัยไปพร้อมกับนางเอกเลยอ่ะ แล้วเพลงรักล่ะชอบซีรีส์ตอนไหนในชุดนี้บ้าง
อืม ต้องบอกเลยว่าในช่วงนั้นน่ะคือสนุกมาก คือเป็นอีกเรื่องที่ไม่พลาดแน่นอน แต่ที่ชอบที่สุดเลยคือ Don't เพราะว่าเหมือนนางเอกอะเป็น feel ที่ไม่มั่นใจตัวเองใช่ไหม จนเหมือนต้องหาอะไรมาปิดหน้าตัวเอง จนมีพระเอกอะเข้ามาเติมเต็มความไม่มั่นใจนั้นให้ เหมือนแบบเป็นคนที่มั่นใจขึ้น แต่พระเอกอะมันเป็น feel แบบ ไม่เน้นคำพูดแต่คือกระทำให้เห็นเลยว่าแบบเออเป็นจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่พูดซึ่งมันทัดใจมาก
อืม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  เรื่องนี้สนุกจริง ตอนลุ้นว่านางเอกอ่ะจะถอดหัวปี๊บเมื่อไหร่ก็คือเอาใจช่วยสุดๆอ่ะ
เอาจริงการดูซีรีส์หรือละครไม่ใช่แค่ความบันเทิงนะแต่มันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดอีก
อืมอืมจริงๆ นอกจากเรื่องความบันเทิงหรือว่าได้ผ่อนคลายจากการทำงานที่เหนื่อยเนี่ย มานั่งฟินกับการดูซีรีส์ฮีลใจ บางซีรีส์อะยังสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ด้วยนะ
ใช่ ซีรีส์บางอย่างก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจบางอย่างที่ลุกขึ้นมาทำ หรือสร้างความฝันใหม่ๆ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในแรงผลักดันในชีวิตอะ คือเหมือนบางซีรีส์ใช่ไหม เป็นแนวแบบความฝัน เหมือนเราก็จะแบบลุกขึ้นมาทำตามความฝันนั้น อะไรแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ส่วนตัวละครบางตัวเนี่ยก็สื่อออกมาในหลายแง่มุม ทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่แบบว่าเหมือนเป็นคำสอนในชีวิตประจำวันแทรกเข้ามาด้วย
ถูกต้องเลยและยังช่วยเรื่องการฝึกภาษาได้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษจีนญี่ปุ่นเกาหลีจะฝึกพูดตามให้เหมือนเจ้าของภาษาจริงๆอ่ะหรือว่าการที่เราได้รับคำศัพท์ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรเงี้ย
มีทั้งความสนุก คลายเครียด และยังได้เรียนรู้ภาษา เหมือนได้เรียนภาษาแบบสนุกแถมจิกหมอนไปด้วยอีกเนาะ
เออจริงๆอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยคือเรื่องวัฒนธรรมค่ะที่มาในรูปแบบของละครซึ่งจะแทรกอยู่ในเรื่องราวชีวิตประจำวันก็สามารถทำให้เราอินตามได้เหมือนกันนะและทำให้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆจากเรื่องที่มาจากต่างประเทศเช่นในเรื่องรักเธอที่สุดเลยอะที่จางหลิงเหอเล่นอะ
อืม
ที่เป็นหมอเหอเป็นหมอแพทย์แผนจีนทำให้คนเข้าใจในแพทย์แผนจีนมากขึ้น แล้วยังทำให้เรารู้จักการดูแลรักษาตัวเองแบบที่กินยาตามที่หมอเหอบอกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยน่ารักมากๆ ละครในประเทศที่เกี่ยวกับพีเรียดก็เรียกกระแสที่แทรกความรู้ก็ทำให้เห็นถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไปด้วยนะ คือต้องบอกว่าครบรสจริงๆ มีทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
อืมใช่ ไหนๆก็พูดถึงข้อดีของการรับชมซีรีส์แล้ว เรามีเกร็ดความรู้เล็กน้อยจากในมุมมืดของการดูซีรีส์มาเป็นคำเตือน ให้กับคุณผู้ฟังในการดูแลสุขภาพควบคู่กับการรับชมซีรีส์ด้วย ฟินด้วยแถมยังสุขภาพดีด้วย
อืมอืม
เรายกตัวอย่างบทความมาจากไทยเฮลท์ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ความว่าผลกระทบที่ตามมาที่เห็นได้ชัดคือการอดนอน จะมีผลกระทบการทำงานของสมอง ทางด้านความคิดความจำ การเรียนรู้ทางด้านภาษา การตัดสินใจเชื่องช้าลง หรือเรียกว่าสมองตื้อ มีผลกระทบกับการทำงานและการเรียน และยังทำให้อารมณ์หงุดหงิดง่ายขึ้น หากอดนอนต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดอาการทางจิต เช่น หูแว่วประสาทหลอนได้เช่นกัน
อืมต้องระวังนะเนี่ย
อืม ใช่ และอีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือ ยูปรินซ์ซีรีส์ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยตอนนั้น คือเป็นกระแสมากในช่วงนั้น
อืมอืม
คือคุณผู้ฟังต้องเคยได้ยินหรือว่าเคยดูกันมาบ้าง
จริงอันนี้เห็นด้วยเลยนะเรื่องเนี้ยดังจริง
อืมใช่ ซีรีส์ยูปรินซ์มีถึง สิบสอง เรื่อง เป็นเรื่องความรักของผู้ชาย สิบสอง คนที่มาจากแต่ละคณะของมหาวิทยาลัย เป็นเหมือน ambassador ของแต่ละคณะ เรื่องแรกคือสิบทิศจากคณะเกษตรศาสตร์ ทีสิทธ์คณะสัตวแพทย์ ทีเร็กคณะวิทยาศาสตร์ แดชคณะศิลปศาสตร์การอาหาร เท็ดดี้คณะเศรษฐศาสตร์ ฮอกคณะวิศวกรรมศาสตร์ คีรันคณะนิเทศศาสตร์ คีริวคณะมนุษยศาสตร์
อ่างั้นมาต่อดีกว่า First Class หนุ่มนิติฮิปปี้คณะศิลปกรรมศาสตร์
อืม
เซอร์เวย์คณะรัฐศาสตร์และไบอันคณะบริหารคือแต่ละเรื่องอ่ะมีความแตกต่างของตัวละครแล้วก็เรื่องราวความรักที่แตกต่างกันไปส่วนตัวชอบอืมชอบเรื่องแดชกับเรเน่
อืม
แดชเป็นหนุ่มทำอาหารเก่งใช่ไหมล่ะเพราะว่าเรียนทางด้านอาหารเนาะ
อ่าใช่
เรเน่เป็นนักเขียนที่ไม่ค่อยเก็บห้องอะ
อืม
แล้วแบบจับพลัดจับผลูต้องแบบมาเป็น roommate กันแดชก็เลยยื่นข้อเสนอในการอยู่ร่วมกันด้วยมื้ออาหาร
อืม
แค่แบบแค่เรื่องย่อก็น่าดูแล้วอะเรื่องเนี้ยสนุกจริงๆนะ
อ่าใช่
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไบรอันละกันหนุ่มบริหารลูกเจ้าพ่อมาเฟียกับหมันโถเป็นลูกสาวของแก๊งเจ้าพ่อเหมือนกันแต่ว่าหมันโถอะแอบชอบลูกชายอีกตระกูลหนึ่งชื่อว่าพี่หลีถังเขาก็เลยแบบหมายมั่นปั้นมือว่าโตขึ้นต้องแต่งงานกันนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันลุ้นตรงไหนรู้ปะมันลุ้นตรงที่เมื่อเราโตขึ้นอะเราจะเจอคนเยอะขึ้นใช่ปะ
อืม อืมใช่
แล้วก็ลุ้นว่านางเอกอะจะเลือกรักแรกอยู่ไหมหรือว่าจะเลือกไบรอันหรือว่าจะเลือกคนที่เพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนเราชอบเรื่อง First Class หนุ่มเข้มงวดตรงต่อเวลาเป็นแนวความรักที่ก่อตัวจากที่ First Class ต้องมาดัดนิสัยให้กับคุณหนูที่เหมือนแบบใช้เงินโดยที่แบบไม่ได้คิดอะเหมือนเออเขาก็ส่งมาให้แบบ
อืมอืม
First Class มาดัดนิสัยใช่ไหมทั้งดัดนิสัยมารยาททำอาหารซึ่งมันก็จะมีตอนที่ไปลามาไหว้เนาะที่พระเอกแบบ
อืมอืมใช่ใช่
สอนอะไรเงี้ยก็แบบสวัสดีค่ะพี่ First Class อะไรเงี้ยคือมันดูเป็นกึ่งประชดเล็กน้อยนะแต่คือมันน่ารักมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยคือหนุ่มคลั่งรักเซอร์เวย์เป็นเรื่องที่ก่อตัวจากการที่นางเอกเราอะติดวิชาวิชาหนึ่ง
อืมอืม
จนเหมือนอาจารย์เขาต้องให้ไปทำรายงานซึ่งรายงานเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับประเทศที่ survey อยู่จึงไปขอร้องให้ survey อะช่วยแล้วมันก็เกิดเป็นความรักขึ้นมาคือมันน่ารักมากโดยเฉพาะตอนที่นางเอกเครียดอะ
อืมอืมอืม
ถึงจะหยิบแป้งมาโปะหน้าตลอดเออคือมันเอ็นดูมากแล้วอีกอย่างที่ชอบของซีรีส์เรื่องนี้เลยคือโลโก้ของแต่ละเรื่องอะมีความแตกต่างกันคือมันสื่อถึงเรื่องเรื่องนั้นอะว่า
จริงจริง
character ของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ซึ่ง First Class อะยกตัวอย่าง First Class นะจะเป็นนาฬิกาคือบ่งบอกความตรงเวลาและยิ่งเป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือจะบ่งบอกถึงความมั่นคงความน่าเชื่อถือซึ่งพระเอกอะเรียนนิติศาสตร์ด้วยก็คือตรงเป๊ะเลยแล้วก็ยังแสดงถึงความอบอุ่นด้วย
อืมอืม อืมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าแบบเขาซ่อนความหมายเล็กๆไว้ที่โลโก้
อืม ใช่ไหมเออ ต้องลองไปสังเกตดู
อืมอืม
มาถึงละครในดวงใจเชื่อว่าคุณผู้ฟังมีเรื่องโปรดกันอยู่แล้ว เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีเรื่องโปรด คือตอนนั้นมีโปรเจกต์หนึ่งของช่องสาม คือสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เป็นละครที่มีถึงห้าตอนย่อย แต่ละตอนเนี่ยคือค่อนข้างจะแตกต่างกัน แต่ภาพรวมคือสนุกมาก แต่ทั้งห้าตอนอ่ะเป็นความรักที่มาจากต่างอาชีพเนาะ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะทำอาชีพไม่เหมือนกัน
อืมอืมใช่ใช่ตอนนั้นคืออินมากทุกเรื่องคือสนุกสุดๆแต่ว่าถ้า first impression แรกอะชอบประวัติรุต
อืม
เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวที่ได้ไปถ่ายต่างประเทศที่สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าพระเอกอะเป็นนักการทูตคือวิวสวยมากเรื่องเนี้ยคือดูแล้วรู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวตามเลยอะ
อืม
เนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องของรักต่างชนชั้นกันเนาะชวนลุ้นว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไงอ่ะแล้วเพลงรักล่ะ
ชอบเรื่องภูริพัฒน์มาก คุณหมอรูปต่อตระกูลจุฑาเทพ มันมีประโยคหนึ่งที่เป็นมีมด้วย ตอนที่คุณชายภูริพัฒน์พูดว่ากองแก้วเธอไม่มีหัวใจ
อืมอืม
แล้วเหมือนกองแก้วก็ตอบว่าเหมือนหัวใจมีไว้สูบฉีดโลหิตค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
อืมอืม
มันเป็นเหมือนเป็นมุกที่มีความรู้อ่ะ เออ มันน่ารัก แล้วก็อีกบทหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือบทของมาราตี คือถ้าดูเรื่องเนี้ยคือจะต้องมีมาราตีแน่นอน ซึ่งบทนี้คือทุกคนต้องเคยได้ยินผ่านหูกันไปบ้าง ดิฉันหม่อมหลวงมาราตีเทวพรหมคู่มั่นคุณชายภูริพัฒน์จุฑาเทพ
นั่นเป็นเสียงเอ็กโคค่ะเทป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 
อ่าใช่คือมันก็มีความน่ารักอะ แต่คือเขาเป็นคู่หมั้นที่มาตั้งแต่เด็กเนาะ แต่คือก็ไม่ใช่แบบนางเอกไง
อืม
แต่เขาก็น่ารัก เพราะเขาแบบบทเขามันเป็นมีมที่แบบทุกคนต้องจำได้อะ
อืมอืม ดังจริงประโยคนี้ยิ่งปีนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีรุ่นลูกดวงใจเทวพรหมมาฉายก็คือจากห้าสิงสู่ห้าลิงเลยนะ
อืม
มีลาออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรแล้วก็พรชีวันคือดูแล้วชอบมากแต่ละเรื่องคือชวนน่าติดตามมากเลยนะคะคุณผู้ฟังส่วนตัวเราชอบเรื่องละออจันทร์
อืม
สนุกมากเพราะว่าคุณภูอ่ะค่อนข้างจะคลั่งรักละออมากๆรวมถึงมีปมปริศนาเกี่ยวกับสร้อยอัตนาจักระด้วยแอบมีแฟนซีแล้วก็อยากแนะนำให้คุณผู้ฟังนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากหาละครแนวสืบหาความจริงมีแฟนตาซีนิดๆพีคหน่อยๆแนะนำละออจันเลยค่ะคุณผู้ฟัง
จริง เรื่องนี้คือลุ้นมากเรื่องละออจันทร์แล้วก็ ชื่อสร้อยของเรื่องในละออจันทร์เนี่ยยาวมาก
อืมอืม
แต่ที่ลุ้นกว่าคือดุจอัปสร
อืม
เนื่องจากแม่ของฟ้าค่อนข้างมีปมเกี่ยวกับตระกูลจุฑาเทพ แล้วหวังให้นางเอกเนี่ยมาแก้แค้นให้ตนเอง โดยการหลอกให้คนในตระกูลจุฑาเทพตกหลุมรักแล้วก็ทิ้ง แต่ด้วยความแสนดีเอาใจใส่ของคุณเพชรคือพระเอกของเรานั่นเองทำให้ฟ้าเนี่ยตกหลุมรักในที่สุด แต่อุปสรรคเลยคือแม่ของนางเอก เนื่องจากมีปมเนาะก็เลยแบบอาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความรักครั้งเนี้ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน
อืมเมื่อกี้เป็นอะไรนะมาลาตีใช่ไหม
อ่าใช่
แม่ของฟ้าคือวิไลลำพาอืมเป็นพี่น้องกันด้วย
อืม อ่าใช่
<chuckles> อ่ะตอนนี้เราก็คุยเรื่องละครพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะอยากจะถามว่าถ้าเลือกเล่นละครที่จะแสดงได้หนึ่งเรื่องและซีรีส์หนึ่งเรื่องจะแสดงเรื่องอะไรเพราะอะไรอ่ะเพลงรักก่อน
ถ้าเลือกละครได้หนึ่งเรื่องขอเลือกบทลินหรืออีกชื่อคือบารีบำรุงประชากิจเรื่องปริวรัตดาคือชอบตอนคำเปยเข้าละครมากคือมันเป็นคำเปยเข้าก่อนที่จะเข้าเพลงประกอบละครอะที่แบบพูดว่าปริวรัตดาแปลว่าภรรยาผู้ซื่อสัตย์และภักดีต่อสามีคือพอพูดถึงละครเรื่องนี้คำนี้ต้องโผล่มาตลอดคือมันเป็นสโลแกนที่ทำให้เราจำเรื่องนี้ได้แล้วก็เรื่องเนี้ยจะเปรียบเปยความรักเอาแบบเอาดอกทานตะวันอะมาแทรกในความรักคือเป็นการเปรียบเปยที่เหมือนบอกว่าทานตะวันอะเป็นดอกไม้ที่หันตามพระอาทิตย์ตลอดใช่ไหมมันก็สื่อถึงความรักที่มั่นคงความรักที่ภักดีคือช่วงนั้นอะติดเรื่องนี้มากๆแล้วก็ถ้าซีรีส์ขอเลือกเป็นเชอรี่มิลเรื่องเซอร์เวย์คืออย่างที่บอกไปว่าเรื่องนั้นอะน่ารักแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่ดูอบอุ่นแต่มันก็แอบแฝงด้วยความเยือกเย็นของเซอร์เวย์ที่นิ่งสุขุมแต่เชอรี่มิวอะกลับกลายเป็นแบบสดใสร่าเริงซึ่งสองคู่เนี้ยคือเข้ากันเป็นแบบเคมีเข้ากันเลยคือสนุกสนานมาก
อืม อืม อืมอืม อยากเล่นละครเรื่องนั้นอะมิสนวลเนื้อแก้วละกันสิเนหาสาหลีอยากเป็น
อืม
feel แบบผู้ที่ใช่จากแดนไกลบ้างเรื่องนี้คือได้ผจญภัยตามหาตาดารามรกตและความหมายของปมต่างๆที่ซ่อนอยู่ในผ้าสาหลีเป็นแนวแฟนตาซีทั้งนี้เนี่ยภารกิจนี้ทำร่วมกับพระเอกเพื่อช่วยเหลือน้องชายของพระเอกแล้วก็ช่วยเหลือน้องสาวของตัวเองที่กำลังจะเป็นว่าที่พระชายานิลปัตที่ได้แต่งงานกับลูกของกษัตริย์ประเทศหนึ่งละกัน
อืม อืม
อ่ะต่อไปซีรีส์เหรอ ความจริงชอบดูซีรีส์มากๆเลยนะ
อืม
ถ้าให้เลือกหนึ่งเรื่อง เลือกซีรีส์ My Bubble Tea หวานน้อยรักร้อยเปอร์เซ็นต์ละกัน คือตัวละครอ่ะมีความน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นทายาทตระกูลชาวเวทมนต์ เรื่องนี้คือมีความแฟนตาซีมากเลยอยากเล่นเป็นโมเด็ม แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งเพราะว่าได้เล่นคู่กับนิชคุณ
อืม
ทู พีเอ็ม แล้วก็พี่มีนพีรวิทย์คือชอบมากๆเลย
ต้องบอกเลยว่าเรื่องที่คุณเปียโนเสนอมาเมื่อกี้ที่เลือกมาคือชื่อตาประทับคือยาวมากพอๆกับสร้อยของเรื่องนั้นเลยเรื่องละออจันทร์แล้วทุกคนล่ะมีซีรีส์หรือละครเรื่องไหนที่รู้สึกว่าดูแล้วตกหลุมรักซีรีส์อีกครั้งเหมือนเราบ้าง
อืมอืม มาเมาส์กันได้ในคอมเมนต์หรือส่งเข้ามาแชร์ในเพจของเราได้นะคะ วันนี้ Just Us Talk with PianoPlengrak ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ